ซื้อคันนี้ไปก็เหมือนซื้อคอร์สเรียนมวยไทยให้ลูก
มันกว้างจริงๆนะมุกแล้วมันมีทีวีข้างหลัง
มันกว้างแบบที่ไม่ต้องไม่ต้องน้องๆหนูๆต่อยกันก็ได้แบบวัยเราก็ต่อยกันได้ในรถเนี่ย
เงินก้อนสุดท้ายที่จะไว้ใช้ชีวิตในบั้นปลายเนี่ย <laughs> เอามาซื้อ
เอามาซื้อรถ เอามาซื้อซะเราสามารถทำให้มันเป็นบ้านได้พี่ดอสเนี่ยแหละบ้านปลายชีวิตของคนเรา
ครับก็ อย่าหวังว่าจะขายจากคลิปนี้แม่งจบแล้ว สวัสดีครับผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผม
มุกค่ะจากดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าค่ะ
วันนี้เนี่ยเราอยู่กับ BMW Series เจ็ด ราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงมากนะครับได้ล้อแม็กหนึ่งชุดเป็นแม็กแต่งสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนล้อแม็กเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มีเงินจริงอ่ะการแต่งรถเนี่ยถือว่าแพงมากเดี๋ยวนี้นะครับไม่ใช่ว่าเพราะเพราะว่าของแต่งแพงแต่ว่าเพราะว่าคนเรา
อืม
กิจการหลายอย่างเริ่มไม่ดีแต่บางคนยังต้องใช้รถเพื่อหน้าตาทางสังคมบางคนซื้อรถหรูเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะเขา ต้องการที่จะแบบว่า หรูหรานะแต่ว่าเขาเพื่อเข้าสังคมไงเข้าใจว่าเพื่อแบบว่าเอาไปหาลูกค้าอะไรอย่างนี้
ก็เป็นหน้าเป็นตาไง
พันเคยเข้าใจไหม ใช่เป็นหน้าเป็นตา
มันก็เป็นหน้าเป็นตาของเขา
แต่อันเนี้ยเราแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วคุณพร้อมเข้าสังคมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะให้ไปดู body แล้วก็สภาพด้านในกันมุก
เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะไฟหน้าของเขาเนี่ยไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในเลยคันนี้เนี่ยปี สองพันสิบสาม นะคะทุกคนค่อนข้างที่จะยังดูสมัยใหม่อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ดูยังดู modern อยู่ ดูร่วมสมัยอยู่นะครับเป็นงานที่ร่วมสมัยอยู่นะ
ยังดู ใช่มันมันดูร่วมสมัยนะคะแล้วก็นี่กระจังหน้าต่างๆตรงนี้โครเมียมเขาเงาวิ้งเลยนะคะทุกคนแล้วก็ซี่ๆต่างๆด้านล่างเนี่ยไม่มีแตกหักเลยโลโก้ด้านบนของเขาด้านหน้าอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะชัดเจนเลยแล้วก็ body ด้านนอกของเขาเนี่ยเป็นสีดำเงาอย่างที่ทุกคนเห็นเลยเข้ากับล้อแม็กของเขามากๆนะคะ
ล้อแม็กก็ได้สีดำด้านนะ
ใช่
แล้วก็มุกรู้ไหมว่าการเปลี่ยนล้อครั้งหนึ่งเนี่ยมัน
อืม
ต้องเซ็ตต้องอะไรไม่งั้นรถจะกระด้าง
อือฮึ
คันนี้ถูกเซ็ตมาเรียบร้อยแล้ว
คันนี้ขับนิ่มเลย
ใช่แล้วก็ประวัติก็คือเป็นของเจ้าของโรงเรียนท่านหนึ่งนะครับซึ่งบางคนอาจจะงงว่ารถเจ้าของโรงเรียนเยอะจังก็ดูรถสไตล์ของเราดิ
อ่า
มันจะให้ไม่รู้จักผู้ใหญ่เป็นไปได้ไงก็ในเมื่อรถเราสไตล์ที่คนมีอายุชอบหรือว่าคนที่กำลังจะเกษียณชอบนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลคันนี้ไม่ว่าจะทำเกี่ยวกับเกียร์ช่วงล่างเครื่องเนี่ยเขาเคลียร์มาให้หมดแล้วผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้จักคำว่า
อ่า อืม
flushing หรืออะไรหรือว่าการในวงการรถเท่าไหร่แต่ว่ากระบวนการต่างๆเนี่ยคันนี้ถูกทำมาแล้วนะครับ
อืม
สิ่งที่ต้องกังวลอย่างเดียวก็คือเวลาเราเข้าห้าง ถอยจอดเนี่ยเพราะว่าพี่วินพี่วินเขาบอกว่าตอนถอยเนี่ยคือแบบคือรถมัน body ใหญ่ไงเวลาถอยก็ต้องระวังหน่อยแต่โชคดีที่ว่าคันนี้เขาก็มีระบบรอบคันอยู่แล้วนะ
อ่าใช่
หลายๆคนรู้นะครับความนิ่มนวลไม่ต้องถามใครบอกว่าจะเป็นรถที่ไปต่างจังหวัดหรือว่า ให้ครอบครัวนั่งด้วยเนี่ย มาดูตรงนี้กันก่อนเลย สบายนะมุก
แล้วภายในใหม่มาก
ใช่
กลิ่นเขายังใหม่อยู่เลยอะ
แล้วแกใช้สองคนกับแฟนเขาไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มีลูกนะครับใครที่ตั้งใจว่าเป็นคุณพ่อที่ปลดเกษียณเนี่ยนะครับปลดเกษียณจากคนที่ชอบรถแต่งเนี่ยแต่ก็อยากมีโมเมนต์บ้างนะครับก็คันนี้ตอบโจทย์นะเนี่ย
อือฮึ ข้างในหรูหรามากทุกคน
ไว้กินข้าว เขียนหนังสือ
เวลาลูกไปโรงเรียน
ใช่
สามารถ
สามารถเอาวางสมุดระบายสีโอ้โหโบราณไปปะเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้อง
อืม
iPad ใช่ปะ
ใช่
แต่ผมรณรงค์นะครับให้เด็กทุกคนเนี่ยที่คุณกำลังฟังอยู่เนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่อนุบาลไหนประถมไหน ว่าคุณควรจะหัดระบายสีใช่ไหมมุก
ใช่
ไม่ใช่เล่นแต่ iPad บอกว่าอ๋อหนูระบายสีค่ะระบายใน iPad ผมตบพัวพัวพัวต่อหน้าพ่อแม่คุณ นะครับ คือ เอาจริงๆเราถึงวัยที่ควรพูดเรื่องนี้แล้วมุก คือบางครั้งเนี่ยสถาบันครอบครัวเนี่ยแม่ง แม่งสำคัญเหมือนกันนะ
อืม
นะครับ คือ เมื่อก่อนเนี่ยเห็นปะจอเงี้ยรู้ป่ะพี่จะทำอะไรในรถถ้ามีจอ
ทำอะไร
ดูการ์ตูน
อืม
คิดว่าดูหนังโป๊ไง
ยังไม่มีใครพูดอะไรเลย
ดูนะคือสมัยก่อนเนี่ยตอนเด็กอ่ะถือว่าเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหยิ่งใหญ่มากยิ่งพี่พลอยเขาจะแบบอึ้งตะลึงแบบฮะรถคันนี้มีทีวีด้วยแล้วเขาต้องขอดูการ์ตูนในระหว่างที่แค่อะไรปะอารมณ์เหมือนไปแฟชั่นแล้วกลับบ้านอ่ะต้องขอให้พ่อเปิดการ์ตูนก็คือ นั่นแหละลุงพันธุ์เปิดการ์ตูนให้ดู นะครับ ต่อให้ทำไม่ติดสักทีเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะครึ่งชั่วโมงควรจะถึงบ้านเนี่ยแล้วคุณดูที่บ้านก็ได้
อืม
แม่งต้องดูในรถมันได้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่ง
อืม
นะครับเนี่ยสมมุติคุณมีลูกใช่ปะ จัดการ์ตูนให้เขาดู
อ่า
นะ
แต่เราเพิ่งรณรงค์ให้เขาระบายสี ให้ดูการ์ตูน
คุณฟังนะ ดีกว่าเล่น iPad
อ๋อ
ผมกำลังหมายถึงชีวิตปกติของเด็กที่ไม่ใช้ iPad ไงแล้วก็มีปรับระบบด้านหลังเองไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับแล้วใส่หูฟังก็ได้นี่ตรงนี้เวลาไว้ฟังเพลงนะแล้วก็มีช่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นอันนี้เสียบ ยู เอส บี ชาร์จก็ได้แล้วก็เนี่ยเอาไว้แต่งหน้านะครับสำหรับเด็กๆอาจจะเป็นแบบว่าคู่สามีภรรยานะครับหรือว่าคุณมีพลขับให้แล้วคุณดันเป็น
แต่ว่าเด็กอ๋อ อ่า
ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถแต่งหน้าหรือผู้ชายก็แต่งได้นะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเลยคืออันนี้ นี่ อันนี้เป็นระบบเครื่องเสียงนะครับ ระบบต่างๆเนี่ยปรับได้สนุกมากอันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือเบาะเนี่ยเห็นปะ
อ่า
อันนี้ปรับได้เลยแบบคุณอยากได้แบบไหนก็ปรับไป ก็สมมุติเราไปต่างจังหวัดเราอยากจะนอนก็ ปรับนอน ได้สบายนะครับที่จริงรถสไตล์เนี้ยบางคนไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่ว่าเหมือนเขาไว้ย้อนอดีตสมัยที่แบบสตังค์ยังไม่มากพอเงี้ยมุกก็คือซื้อไปแล้วก็ขับคนเดียวเป็นรถที่สามของบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าระบบหลายอย่างถ้าถามว่ารถใหม่มีไหมมีแต่ว่ามันจะแทนที่ความรู้สึกสมัยก่อนไม่ได้หรอกก็คือถ้าใครมีโอกาสอยากได้ก็ลองดูเพราะราคาแค่หกแสน
หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้น เราก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยคน
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ใช่รถที่ใช้กระหน่ำใช้ใช้ใช้ตะบี้ตะบันใช้เจ้าของรักมากรักษามากนะครับ
ก็คือมาจากเจ้าของที่มีรถหลายคันทุกคน
ใช่ เจ้าของที่มีรถหลายคันนะ
ใช่
โอเค ก็ เดี๋ยวจะลองให้มุกไปนั่งข้างหลังฝั่งนู้นแล้วกัน แต่ที่พี่ชอบสุดก็เนี่ยมันดูแน่นหนามาตรฐานดี เนี่ย แล้วยิ่งถ้าได้ขับเนี่ยนิ่มมากไม่รู้ดิทำไมปกติ บี เอ็ม จะต้องมีความกระด้างบ้างแต่คันนี้รู้สึกนิ่มแต่ถามว่าความเร็วยังทำได้ไหมก็ยังทำได้อยู่ปกติแล้วก็ถ้ายิ่งได้ออกต่างจังหวัดเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยขับไปชิลๆที่ชลบุรีบางแสนอะไรเงี้ยโอ้โหยิ่งสนุกเลยขับทางด่วนนะนะพันมอเตอร์เวย์นะ ขับแบบเรื่อยๆเร็วๆอ่ะแล้วก็ไปแวะตรงจุดพักรถหาอะไรกินขับต่อเจอทางกลับรถก็กลับมากรุงเทพจบแค่นั้น
ประหยัดด้วย
ประหยัดด้วยใช่อ่า
เพราะว่าคันนี้เครื่องยนต์สามจุดศูนย์ดีเซล
เครื่อง เครื่องดีเซลใช่นะครับเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะขายได้จากคลิปนี้หรอก
อืม
แต่เราแค่ ได้ความคิดใหม่ตรงที่ว่า รถหลายๆคันในเต็นท์เราเนี่ยมัน มันหายากนะ แล้วมันก็มีประวัติที่ดีแต่ว่าหลายคนไม่รู้
อืม
เราก็อยากให้คุณเนี่ยได้แวะมา ไม่ขี้เกียจที่จะบอกว่าเฮ้ยไปส่งดีกว่าเงี้ยไปส่งอะไปส่งได้แต่ว่าเป็นไปได้ก็อยากให้แวะมาเหมือนกัน มานั่งคุยมา ปรับทัศนคติ นะครับ
เขาเป็นลูกค้านี่
นั่นแหละมาคุยเรื่องรถเนี่ยว่าพี่ บี เอ็ม เราเทิร์นกันได้ไหมอย่างเงี้ยพัน หรือว่า มีตรงไหนที่ผมควรระวังบ้างผมต้องดูแลยังไงอย่างนี้แล้วในตอนที่พวกผมทำงานกันถ้าพวกคุณยังยังไม่อยากจะกลับบ้านเนี่ยก็นั่งกินกาแฟไปคนเดียวทีวีก็มีให้กดดูหรือว่าถ้าคุณว่างก็ถ้าพี่พันธ์ว่างก็จะมานั่งคุยกับคุณ
หรือถ้าอยากอยู่แบบข้ามคืนเลยแบบดูทีวีข้ามคืนมีห้องน้ำให้อาบ
มีห้องน้ำให้อาบมีห้องว่างเป็นห้องติดห้องน้ำเลย อย่างดีอยู่ข้างหลังตรงฝ่ายช่างตอนเย็นคุณก็จะได้ ประสบการณ์ใหม่ในการกินข้าวกับป่าลม ป่าลมหน้าตาเป็นแบบไหนพันเอาขึ้นเลยทุกคนน่าจะยังไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นกันหมดแล้ว พูดทุกคลิป
เอาจริงการซื้อรถคันหนึ่งเนี่ย
อืม
ที่อื่นเนี่ยคุณมาเนี่ยก็คือจบเลยใช่ปะแต่ของเราอยากให้คุณอย่างน้อยได้คุยกับลุงพันธ์พี่พันธ์ไงเผื่อเขาบอกว่าวันหนึ่งรถต้องการจะเปลี่ยนอะไรอะไรแล้วอาจจะไม่ชอบไม่ชอบอู่แบบเราไม่ชอบการบริการแบบเราเงี้ยก็ไปที่นั่นได้
อืม อืม
โดยที่บอกว่าอ๋อซื้อรถจากทางนี้เขาก็จะได้แบบแนะนำเขาจะได้แบบว่าดูแลให้ดีมากกว่าเดิมมุกมีอะไรจะเสริมไหม
กำลังมุกกำลังทึ่งกับด้านในของเขาอยู่ไม่จะบอกว่ามันกว้างมาก
กว้างกว้างใช่
คือขามุกยืดได้สุดเลยแต่อาจจะเพราะว่ามุกขาสั้นแหละ
มุกสูงเท่าไหร่นะ
แต่ ร้อยห้าสิบสี่
ผมก็ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ก็คือนั่งสบายมากทุกคน
ใช่
แล้วก็อย่างที่บอกว่าคันนี้ราคาไม่แพงนะคะไม่แรงก็คือสามารถผ่อนได้ด้วยทุกคน
ผ่อนหมื่นกว่าบาทปะหมื่นต้นเอ้ยหมื่นนิดนิดนี่หว่าเพราะราคาลงมาแล้ว
ใช่ใช่ คันนี้ผ่อนหมื่นสองเอง
หมื่นสองเอง
ใช่ได้ถึงแปดสิบสี่งวด
ได้ข่าวว่าดาวดาวถูกด้วย
คันนี้ดาวสามหมื่นเจ็ด
โหโคตรถูก นะเราได้ที่ได้ก็คือเครื่องดีเซลนั่นคือสิ่งที่ผมชอบนะ
ใช่ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นมันเอาอะไรมาไม่คุ้มทั้งภายนอกภายในอะพี่ดอน
ได้เครื่องดี อืม
ดีหมดเบาะไม่มีขาดสักจุดหรือว่าแบบไม่มีเปื้อนเลยด้วยซ้ำ
อืมอืมอืม
เพดานด้านบนตรงเนี้ยค่ะ ของตัวรถสวยมากดำสนิทเลย
อืม อืม
คือดำเทาอ่ะมันเป็นสีดำเทานะ
แล้วก็ เพดานที่น้องมุกสวยเนี่ยเขาหมายถึงว่ารอยขีดข่วนรอยขาดความที่แบบว่ามันจะห้อยโหนลงมาเนี่ยไม่มีเลย
อืมอืม แล้วก็สีเบาะด้านในต่างๆหรูมากทุกคน มันมีอะไรให้เล่นเยอะแยะค่ะ
ครับ
ใช่
จะเล่นอย่างนี้
อันนี้ก็เดิมๆนะเนี่ยนะมุกพัน
ใช่
ชอบที่มันมีไฟอยู่ใต้เท้า
คือมันจะได้ความแบบอารมณ์กลางคืนไง
อืม
หรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง กลางคืนนี่หมายถึงเปิดแล้วแบบเราจะลงจากรถอะไรอย่างนี้ก็ได้โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกระโปรงกันมุก
ก็เป็นเรื่อง
เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี นะครับ BMW Series เจ็ด ตัว เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี ก็คือ Series เจ็ด ตัวดีเซลนะ
อืม
ด้านหลังลองดู พรมทุกอย่างเดิมๆหมดเลยมุก
ใหม่มาก แล้วก็ด้านในข้างหลังเนี่ยค่อนข้างกว้าง ขนสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าตรงนี้ของเขาเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนเลย
สะอาดเลยนะ เก็บของต่างๆแล้วก็ตาข่ายก็ยังอยู่ รถคันไหนที่มีตาข่ายเนี่ยแล้วยังอยู่เนี่ยผมจะพี่จะประทับใจนะ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยน้องมุก
ค่ะ
ตาข่ายพวกเนี้ยยังอยู่หมดเลย โอเคแล้วก็ไฟ ตรงเนี้ย ชิ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยอยู่หมดแล้วเราปุ่มตรงนี้ก็คือกดปิด อันนี้ใครๆก็รู้ แต่หลายคนชอบลืม
อืม
ชอบแบบปิดลงมาเลยอะไรเงี้ย
ด้านหลังสวยมาก ไฟท้ายต่างๆนะคะ
ไม่มีช้ำเลยนะ
ใช่
ไม่มีช้ำก็คือแตกลายงาไม่มีความหมองอะไรไม่มีเลย
ทรงด้านข้างสวยมาก
ความใหญ่ความกว้างประมาณไหนก็ใหญ่กว่าแคมรี่ใหญ่กว่าแคมรี่ตัวนี้นะครับแล้วก็กว้างกว่านิดนึงนะ แล้วก็ เทียบอย่างอื่นกันไม่ได้หรอกเพราะว่าเขานั่งสบายกว่าเขาหลายๆอย่างดูดีกว่าขนาดใส่ล้อขอบใหญ่ก็ยังนั่งสบายนะ เดี๋ยวเราไปดูเบาะข้างๆกันสองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้าหมดเลยทั้งคันปรับไฟฟ้าหมดเลยนะมุก
ทั้งเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลัง
ใช่ครับ
คอนโซลหน้าไม่มีริ้วรอยขีดข่วนเลยนะคะทุกคน ช่องแอร์ต่างๆเนี่ยไม่มีแตกหัก หัวเกียร์สวยมาก ลายไม้ต่างๆชัดเจนเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะดูห้องเครื่องกันแล้วก็ ไฟตรงเนี้ยกรอบตรงเนี้ยที่หลุดอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ให้ อันนี้มันเป็นกรอบไฟวงแหวน เครื่องหกสูบนะครับ แล้วก็ คานหน้า สภาพเดิมๆโรงงานเลย
อืม
สติกเกอร์บ่งบอกสียังอยู่ครบ พลาสติกพวกนี้ของเดิมหมด สภาพป้ายแดงหมดเลย รถเนี่ย จอดในที่ร่ม มากนะครับ ที่ร่มมากไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าที่ร่มแบบร่มจัดๆแต่ว่ามักจะจอดในที่ร่มบ่อย ไม่ค่อยได้ออกแดดเท่าไหร่ไปห้างก็จอดแต่ที่ร่ม หรือว่าไปที่ไหนเขาก็พยายามจะจอดแต่ที่ร่มนะครับ นี่ ทุกอย่างเดิมหมดเลย ฝาเครื่องตัวด้านซ้ายด้านขวาพลาสติกทั้งคันเนี่ยเดิมหมด
อืม
แล้วก็ ที่ดีที่สุดก็คือพวกนี้ยังไม่เปื่อยยุ่ยนะ แล้วนี่เป็นของเดิมนะพวกเนี้ย คุณจะหารถแบบนี้ ได้ยากขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะถูกเปลี่ยนมานะ แต่นี่เดิมหมด สติกเกอร์บ่งบอกตัวถังที่ได้รับการ ตรวจสอบดูแลแล้วจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู ผมคงไม่ไปซื้อมาติดหรือว่าให้พันสร้างขึ้นมาใหม่แล้วมาแปะหรอก
อ่า
สุดท้ายเนี่ยเราพูดในคลิปเนี่ยมันอาจจะไม่ทัชใจคุณเท่าไหร่ ก็อยากให้ได้มาลองขับดูนะครับ จุดต่างๆเนี่ยที่คุณคิดว่าคุณกังวลเนี่ย คุณไม่ต้องกังวลกับคันนี้ แต่ถ้ายังมีความกังวลอยู่ก็ให้ลองไปเล่นเบนซ์ก่อน เพราะว่าดูแลง่ายกว่า แต่ถ้าใครบอกใจผมยังไงก็ บี เอ็ม ก็มาลุยกัน ก็เข้ามาหาผมเดือนละครั้ง เราจะได้ตรวจสอบให้ถี่ถ้วน แต่ถ้าเขาไม่เข้ามาหาเลยก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่คิดว่าในเมื่อเรามีบริการอย่างนี้ให้แล้ว แล้วมันไม่ได้เสียค่าแรงไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยทำไมไม่มาใช้กัน ถ้าใครหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ลองมา หรือถ้าใครหยุดวันเดียวก็ถ้ารถไม่มีอะไรเนี่ยไม่เกินชั่วโมงเสร็จนะครับ เพราะว่ามาทั้งทีก็อยากตรวจสอบให้เยอะๆโอเคนะ อย่าลืมนะหกสูบดีเซลคันนี้
อ่า ก็สำหรับคันนี้นะคะ ราคา หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ใครไม่มั่นใจในเครดิตก็ทักมาปรึกษากับเราก่อนได้ คันนี้ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเลย ตกงวดละ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย กว่าบาทนะคะทุกคน ไม่ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ประมาณนี้
ก็เหมือนเดิมสนใจ add มาที่ at sign หรือ A วงกลม D D สามสี่ นะครับ
อืม
at sign D D สามสี่ อ่าไม่ว่าคุณจะอายุ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ปี หนึ่งร้อยสิบ ปี แปดสิบ เจ็ดสิบ ถ้าร่างกายเรายังไหวอยู่ หรือว่าตอนนี้มีวิวัฒนาการใหม่ขึ้นมาโทษนะ เราอาจจะเปลี่ยนตัวเราเป็นเครื่องจักรสักนิดนึงเพื่อให้มีชีวิตได้ใช้ชีวิตต่อไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิด อันนี้เราอาจจะเหมือนเพอร์เจอร์ แต่ว่าผมได้ข่าวว่าอวัยวะต่างๆที่เป็นของเทียมเริ่มเข้ามา แต่ก็มีคน ฮะ เฮ้ยทะลึ่งว่ะ
อะไร
ไม่ได้หมายถึงไอ้นั่นเทียมมุกโอ้โห
ไม่ใช่พี่น้อง
ไม่ต้องเอาออกนะเว้ยพัน
คือมุกยังไม่ได้พูดอะไรเลย
โคตรลามกเลยว่ะ ก็คือไม่ต้องมีความกังวลไม่ต้องต่อต้านเพราะมีบางคนบอกว่าเฮ้ยอะไรนะเขาชอบเอาพระพุทธศาสนาเอามาเกี่ยวแบบว่าคล้ายๆว่าเออสังขารเป็นสิ่งไม่ตายผมไปโค้มเลยถ้าร่างกายยังไหวขับไปเถอะ
อืม
อย่างน้อยได้ขับไปหน้าปากซอยก็ยังดีเพราะคุณทำงานมาทั้งชีวิตแต่สุดท้ายอติน้อยของคุณเอาไปออกรถสปอร์ตไปมหาลัย
อ่า
แต่คุณนี่แม่งปั่นสามล้อมาทั้งชีวิตคุณแบกข้าวสารมาทั้งชีวิตเพื่อมาให้คนข้างหลังคุณรวยนั่นคือสิ่งที่ถูก
อืม
แต่ว่า คุณแม่งไม่มีสิทธิ์ ได้อะไรแบบนี้เลยเหรอวะมุก เฮ้ยเรายิ้มอะไร
ไม่ฟังแล้วมันก็เพลินไงเออเออเออใช่ใช่
จริงๆเหมือนที่มุกบอกว่าถ้าวันหนึ่งมุกรวยอ่ะมุกจะออกรถสปอร์ตใช่ปะมันก็เรื่องของมุกเขา ใช่ไหม
<laughs> ใช่
เออ แล้วเนี่ยคุณอายุแปดสิบ เก้าสิบ เจ็ดสิบ ได้เวลาแล้วครับ แล้วก็ผมอยากจะบอกว่าเด็กๆที่นั่งข้างหลังเนี่ยทุกคนเอาจริงๆคลิปนี้ผมมาขายลูกคุณผมมาขายเด็กอนุบาลขายเด็กประถมบางคนบอกว่าพี่ครับผมชอบปีนป่ายใน Sport Rider Fortuner แต่เมื่อไหร่ที่คุณได้มานั่งข้างหลังมีทีวีให้ดู
อืม
มีกระดานสำหรับวาดรูปจินตนาการของคุณเนี่ยคุณจะลืมทุกอย่างไปเลยคุณจะลืม iPad นะครับ
เพราะว่าเปลี่ยนจากมองจอ iPad มามองจอทีวี
อย่างน้อยก็เป็นจอทีวีแล้วมันมีที่กว้างขึ้น
อ่า
สามารถเล่นต่อสู้กันหลังรถได้
ใช่
อาจจะดูไร้สาระหน่อยนะแต่คุณคิดดูดิถ้าวันหนึ่ง
แต่คนเป็นเด็กอ่ะมันต้องต่อสู้อยู่แล้วทุกคน
ใช่ต่อสู้โดยไม่ใช้เรารณรงค์ให้การต่อสู้ของเด็กเนี่ยไม่ใช้อาวุธ ใช่ไหมจริงๆถ้าวันหนึ่งเราเป็นพ่อแม่คนอ่ะการที่ลูกไม่เล่น iPad อ่ะเรามาเล่นชกต่อยกันหลังรถอ่ะ
มุกดีใจนะ
เป็น เออ
เอ้า
มันเป็นอะไรที่ความสุขของพ่อแม่นะที่เห็นเอ้ยลูกเราเล่นกันหลังรถ
จริงๆคือลูกเราไม่ติดมือถืออะแต่อาจจะติดใช้กำลังไปหน่อย
ใช่ แบบว่าติดแบบแบ่งฝั่งกันฝั่งละสองอะแล้วต่อยกันหลัง บี เอ็ม
เป็นเรื่องที่ดีนะ
หรืออีกคนหนึ่งแม่งงัดไม้มาจากกางเกงยีนตัวเองอะ ฟันโชะอย่างเงี้ย
แต่
คุณก็มีพยาบาลข้างหลังเปิดใช้ได้ทันทีใช่ไหม
มีกล่องพยาบาลเอ้าแสดงว่าก็มีเรื่องมีราวกันบนรถได้ไม่มีปัญหา
ได้ นะก็ประมาณนั้นแล้วกันนะก็ที่พูดมาเนี่ยไม่ได้หวังดีแต่หวังว่าจะขายรถได้
ส่วนใครจะแบบเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เราก็แค่หวังนะคะทุกคนว่าจะขายได้จากคลิปนี้
โอเค ใช่ หวังว่าจะขายได้ บี เอ็ม อันนี้พี่รู้สึกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าปัญหาเรื่องเกียร์เครื่องช่วงล่างเนี่ย
อืม
อาจจะพูดว่ากังวลอ่ะที่พูดกังวลเพราะกังวลกับแบรนด์แต่พอเป็นคันนี้ไม่ได้กังวลเลยเพราะว่าเป็นรถที่เจ้าของเขาทำมาแทบจะหมดแล้วอ่ะ
อืม
อืม แต่ถ้าใครไม่ได้สนว่าประตูเนี่ยต้องดูดกึ๊บ ตลอดเนี่ยขอแค่เกียร์เครื่องช่วงล่างดีไปต่างจังหวัดไม่มีปัญหาเนี่ยปกติไม่เคยจะอะไร บี เอ็ม มากคันนี้ได้อยู่
อืม
แล้วราคาก็ drop มาขนาดนี้แล้วคุณน่าจะคลิกได้สักทีวันนี้ก็ประมาณนี้ ก็อยากจะ อยากจะอะไร
อยากจะฝากนะ
ฝากอีกแล้วเหรอวะ แม่งฝากเยอะชิบเป๋งเลย
ก็ฝากถึงพ่อแม่ที่มีน้องๆหนูๆไง
เออใช่ใช่ให้พวกคุณเนี่ยมาฟังกันหน่อย
ถ้าคุณได้คันนี้ไปนะคะคุณ สบายแน่คุณไม่ต้องมี iPad อะ
ใช่
แล้วลูกคุณก็จะไม่ไม่ใช่เด็กที่โตมาแบบติดโซเชียล
ถูกต้อง
แต่ว่าติดใช้กำลัง
ตุ้มตาม ตุ้มตามตุ้มตามหยุดก่อนลูกเอาเอาพยาบาลข้างหลังก่อน
แบบนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่สนุกสนานนะคะภายในครอบครัว
ใช่
เป็นเรื่องหรรษา
เป็นทักษะการเอาตัวรอดได้
ใช่
นะ
ซื้อคันนี้ไปก็เหมือนซื้อคอร์สเรียนมวยไทยให้ลูก
ใช่ เหมือนซื้อตาใหม่ด้วย พอลูกคุณจะตาสะอาดกว่าเดิมเพราะไม่เล่นโทรศัพท์ มันกว้างจริงๆนะมุกแล้วมันมีทีวีข้างหลัง
ใช่เพราะ
แต่พวกคุณแม่งก็อย่างเงี้ยแหละโคตรบ้าเลย
มันกว้างแบบที่ไม่ต้องไม่ต้องน้องๆหนูๆต่อยกันก็ได้แบบวัยเราก็ต่อยกันได้ในรถเนี่ย
แล้วยังมีกระดานชนวนด้วยกระดานชนวนแบบไฮเทค ครับก็อย่าหวังว่าจะขายจากคลิปนี้แม่งจบแล้วแม่งจบแล้วไม่ทันแล้วเพราะมาท้ายรายการแล้วก็ตามนั้นใช่ไหม มีอะไรก็
ก็ add ไลน์มานะคะแล้วก็ทักมาสอบถามได้
ครับ วันนี้ผมกับมุกเนี่ยก็ ก็จะไปทำการทำงานแล้วนะครับ ก็ขอบคุณพวกคุณนะครับที่สละเวลามาฟังที่โดดงานมาฟัง ที่ อะไรกัน ที่ที่กำลังเกษียณแล้วไม่มีอะไรจะทำ นะครับเงินก้อนสุดท้าย ที่จะไว้ใช้ชีวิตในบั้นปลายเนี่ย
เอามาซื้อรถ
<laughs> เอามาซื้อ
เอามาซื้อซะ เราสามารถทำให้มันเป็นบ้านได้พี่ดอส
ใช่
เนี่ยแหละบ้านปลายชีวิตของคนเรา
โอเคนะ พวกคุณอาจจะเห็นว่าระดับความเร็วของเรา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ